เป็นเรื่องคนเมา มีพลเมืองดีค่ะเขาบอกว่าเอ๊ะมันเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่แล้วมันเปิดไฟกระพริบเห็นผู้ชายนั่งอยู่ในรถดมอะไรก็ไม่รู้แล้วกลิ่นเหมือนกลิ่นกาวแบบคลุ้งเลยอะค่ะก็เลยไปแจ้งตำรวจเหตุการณ์นี้ที่พัทยานะคะไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาพอตำรวจไปถึงเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
อ่า
มึงมองมึงแมว กล้ากูป่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ข้างหลังไงเอามือให้หลังมา เร็ว ตัวเดียวกัน ข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไรให้มันอยู่ นั่งลง นั่งลงเลย
มาแล้วมาแล้วมาหลายครั้งแล้วนะ
นี่ยื้อยุดกับตำรวจ แล้วก็เถียง แล้วก็ไม่ยอมจะแบบขยับตัวนี่นะคะ ตำรวจก็ไปจับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปจอดรถอยู่ในลานจอดรถข้างๆห้างที่พัทยาใต้ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อคืนประมาณสัก
ครับ
2 ทุ่มได้อะค่ะคือมีคนไปแจ้งตำรวจว่ามีรถจอดอยู่แล้วเปิดไฟกระพริบอยู่แบบนี้จอดอยู่นานมาก
อืม นี่แบบนี้เลย
เนี่ยเขาบอกว่าจอดอยู่นานแล้วเห็นคนนั่งอยู่ในรถแล้วลักษณะแปลกๆไงคะตำรวจก็ไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้นั่งดมกาวอยู่ในรถคุณผู้ชม
ครับ
เสื้อผ้าเนี่ยเปรอะเปื้อนนะคะกลิ่นกาวนี่คลุ้งทั่วรถเลยในรถมีกระป๋องกาวอยู่3กระป๋อง
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ระหว่างที่คุมตัวไปโรงพักอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ละค่ะยื้อยุดกับตำรวจไม่ยอมไปยังเมาอยู่ค่ะยังมึนๆพูดจาไม่รู้เรื่อง
ครับ
ผู้ชายคนนี้อายุก็เยอะแล้วนะคะไม่ใช่วัยรุ่นมานั่งดมกาวอยู่ในรถนะคะ
อืม
อายุตั้ง52แล้วอะตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สภ.เมืองพัทยานะคะแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาดมสารระเหยค่ะ
ครับ คือมันมีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเอาพวกสารระเหยไปใช้แบบผิดประเภทแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไปดมกาวแบบเป็นยาเสพติดอะ
นั่งดมกาวอยู่ในรถเฉยเลย
ครับ